รับคลิปนี้นะครับผมสีผ้ามาเบิ่งผู้สาวสำหน่อยเด้อมื้อนี้ได้เป็นกบภูเขาว่าซั่นว่าเพิ่นสิผัดเผ็ดกบว่าซั่นสู่พ่อเพิ่นกินว่าซั่น บัดทีนี้เราก็จะมาหั่นนะครับผมเออเอาหั่นเป็นชิ้นเป็นตอนนะครับผมเอามาสับเป็นตีนเป็นตอนนะครับผมพอดีคำพอดีนะครับผมเอาจากนั้นเราก็สิมา หั่นบักพริกนะครับผมเออกระเทียมบักพริกขิงอัดลงไปนะครับผมอ่าจากนั้นเราก็จะมาอันเอามานี่มาคลุกเข้าใส่แป้งนะพี่น้องโอ้ เป็นผัดเผ็ดกบหรือว่าสิเฮ็ดกบทอดกระเทียมเนาะบัดนี้เนาะเอาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเออคลุกเคล้านะครับผมเตรียมน้ำมันนะครับผมเอาบาดที่นี้เราก็นำกบของเราลงไปทอดนะครับผมทอดกระเทียมนะครับผมโอ้ยกับเกียบมันสิดีครับพี่เนาะบัดนี้เนาะเออเอา บัดนี้ก็ทอดปลานะครับห้วยก็สิกินทั้งสัตว์น้ำทั้งสัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนเบิกผมว่าบัดนี้เนาะเออสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเพิ่นว่าเออเอา บัดนี้เราก็เอาน้ำซุปนะครับผมใช้น้ำซุปปลาที่เรา ที่เราเอ่อที่เราต้มนะครับผมเออเอาเอาน้ำซุปปลาเด้อพี่น้องเออเอา เอามาผัดใส่กับกบบ่เอามาเฮ็ดเอามาเฮ็ดเป็นน้ำน้ำเขาเรียกน้ำซุปนะอ้าวใส่บักพริกลงไปโอ้ยบักพริกแบบนี้เอออายะคือเก่านะครับผมเอ่อใส่น้ำตาลกรวดจักหน่อยแล้วก็ ใส่น้ำสต๊อกของเรานะครับผมน้ำสต๊อกปลาพวกนี้เออใส่กวกบลงไปนะพี่น้องเออ เอาบ่แม่นผัดเผ็ดดอกพี่น้องเขาเอิ้นเขาเอิ้นซั่วบ่เออซั่วซั่วซั่วกบเพิ่นว่าเออเอา เอาบาดที่นี้ใส่หอมลงไปจักหน่อยนะครับผมอ่าลองซิมเบิ่งพี่น้องเออให้พอมันลองซิมเบิ่งก่อนเออ เอาซองลองซิมเบิ่งโอ้ยบาดนี้ขึ้นหูดังจาดโลดบาดนี้เออปานกินวาซาบิปะเออเป็นจังไดล่ะบาดนี้ผัดเผ็ดกบเผ็ดสะใจอีหลีบ่บาดนี้เผ็ดสะใจนะครับผมผัดเผ็ดกบนี่เออ ผัดเผ็ดหรือว่าต้มกบบ่เออต้มต้มกบภูเขาบ่เออผู้สาวก็กินดีเนาะเอ้า หลังจากที่กินพักกันพักกินผัดเผ็ดกบเสร็จเรียบร้อยแล้วนอนตื่นขึ้นจักหน่อยนะครับผมเออส่วนพ่ออีกแล้วพี่น้องเออหาปลาไหลบัดนี้เออเอา ลงทุงลงทาหาปลาไหลพี่น้องเออโอ้ปลาไหลบ้านเพิ่นนี่หาง่ายเนาะจกน้ำขี้ตุ่มก็ได้เนาะเออแต่ว่าบ้านเฮานี่ต้องไปใส่บังแม่นบ่พี่น้องเออ ถ้าตัวหาใส่บังน้ำไห้น้ำหน้าเนาะพี่น้องเนาะเออแต่ว่านี่โอ้ยมึงดูจกขี้ตุ่มมือซื้อกันจกน้ำขี้ตุ่มมือซื้อก็ได้นะแม่มันปลาไหลแม่โอ้ก็สิอยู่ทั่วทีบทั่วแดนอยู่สิอยู่สู่หม่องสู่บ่อนเนาะปลาไหลนี่เนาะเออนี่เนาะแต่ว่าคือตัวน้อยใช่เนาะอย่าไปต้มเด้อเอาไปต้มในเพราะว่ามันขี้เดียนนี่นั่นเออขี้เดียนต้มนะครับผมต้มปานต้มขี้เดียนเอาด้วยนะมันตัวน้อยไรนะครับผมเอาเอาเอา เป็นผู้สาวซ้ำหน่อยนี่เราบ่ได้คิดหยังแล้วแต่ละมื้อแต่ละเว้นเราอยู่กับผัวเราเนาะเออแล้วก็พาพ่อนะหาเขาป่าเขาดงไปเพราะฉะนั้นแล้วเนาะเออแล้ว ได้ปลาไหลมาแล้วนะครับผมล้างตุงล้างตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำการเออ คั่วนะครับผมอ่าคั่วปลาไหลนะครับผมเอาสับเป็นตอนนะครับเป็นชิ้นเป็นอันไปนะครับเอาทุบกระเทียมไปนี่เออเอาก็สิเป็นสูตรเก่ากับสูตรต้มกบว่าเอาหั่นพริกนะครับผม มาที่นี่ก็ใส่น้ำมันลงไปนะพี่น้องเออเอาปลาไหลของเราลงไปผัดให้มันให้มันแห้งให้มันกรอบก่อนนะครับผมแล้วเราจะมาผัดนะครับผมอ้าวเอาผัดปลาไหลใส่หมูพี่น้องเออเอาวันนี้นี่เราก็ใส่เครื่องเทศลงไปใส่กระเทียมใส่ขิงนะครับผมใส่พริกลงไป จากนั้นก็เอาของปลาไหลของเรานะครับผมเอาลงไปผัดพี่น้องเออ จากนั้นก็ตามด้วยเบียร์ใส่สักขวดหนึ่งนะครับเออใส่หอมลงไปนะครับผมโอ้ยผัดเผ็ดปลาไหลพี่น้องเออสูตรผู้สาวซ้ำหน่อยเอออ้าวไปแต่แซ่บเตือบอยู่ดอกว่าเบิ่งพอเพิ่นเบิ่นโอ้ยมีแนวจวดนะครับผมมันต้องมีแนวจวดแบบนี้นะครับผมผัดเผ็ดปลาไหลมันต้องจวดแหมเออนี่แบบนี้นะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับผม